สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนผู้ใดมานะตำลาวนำยายไพแน่เนาะพี่น้อง อยากเลี้ยงกาแฟยายไพบ่เนาะพี่น้องคะ ตำลาวเข้า 42 ตรงเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางยายไพ แล้วก็เข้ารูด 4 เลยเนาะค่ะ 42 ตรงและเข้ารูด 4 เนาะ ให้รูด 8 กับ 4 เนาะจ้ะ เข้ารูด 4 เนาะพี่น้อง สำหรับตำลาวยายไพเมื่อคืน ผู้ใดอยากเลี้ยงกาแฟก็เลี้ยงได้เนาะค่ะพี่น้องคะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางสองตัวเทิงอาจารย์ของตี๋เล็กเนาะค่ะ สองตัวบน 59 54 29 24 เนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างเนาะ ตี๋เล็กคือกันเนาะจ้า เด่นล่าง 28 21 22 38 31 และ 32 สำหรับแนวทางเด่นล่างสองตัวล่างเนาะของตี๋เล็กเนาะค่ะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ เป็นแนวทางของเพิ่นบ่มีชื่อเนาะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำไทยฟาดหนักๆ 3 ว่าซั่น 30 31 32 34 ล็อก 35 กัน 39 032 234 539 431 ว่าซั่น เอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะ มักตัวใดก็จั่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธเนศเนาะ อาจารย์ธเนศมาซา เพิ่นบอกว่า 680 เจาะแถวละตัวบนว่าซั่น 67 68 68 050 เอาเลขสิบ่เบิ้ลติพี่น้อง เลขเพิ่นชนกันเนาะพี่น้อง 68 50 เนาะค่ะ 68 กับ 0 เนาะค่ะ ชนกันเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ธนศักดิ์ก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มื้อนี้พ้อกันหลายคลิปเนี่ยเนาะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อจ้า เพราะว่าสรุปอีก ต้องมีคลิปสรุปอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยว่าซั่น 100 สำนักก็ 100 โตเนาะว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมักสำนักใดเนาะจ้า มาเบิ่งค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 44 เนาะจ้า งวดนี้เน้น 29 พะนะ 27 กับ 29 เด่น 29 ข้างล่างฟัน52เด้อพี่น้อง ข้างล่างยายไพฟัน52นะคะงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะมากระจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาแต้มรวม2ตัวเทิงว่าสันของแอดรัชนกเนาะงวดที่แล้วแต้ม8มาออก44เนาะจ้ะแต้ม8งวดนี้แต้ม9ว่าซั่นแต้มรวม2ตัวเทิงของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมากับจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้องคะ3ตัวมีอยู่ที่725 735 627เนาะค่ะ2ตัวอยู่ที่25 26 27 4 35 36และ37เนาะค่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นมักกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุป3ตัวเทิงแอดรัชนกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า618 681 718 781 1881เนาะจ้าตัวรองก็จะเป็น709 0990เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ1617ดังบ่พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์เสือคิมเนาะน้องมาคนเดียวว่าสั่นเด่นหนึ่งเนาะค่ะบนหนึ่งตัวเดียวแขนแขนหนึ่งอะไรดีพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ายายไพ่บริอ่านให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง2ตัวล่างอาจารย์ธนศักดิ์เพิ่นสิเฮ็ดปากกาวงกลมไว้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะทำปากกาวงกลมไว้เป็นตัวสีแดงๆเนาะค่ะเนาะตัวเน้นอันนั้นก็คือตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะมากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวเทิงคือกันพี่น้องผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์แคปหน้าจอเลยนะจ๊ะ เพิ่นเน้นเพิ่นก็จะเฮ็ดปากกาวงกลมไว้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ3ตัวเทิงบานพี่น้อง3ตัวเทิงแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเพิ่นมีอยู่8คู่เนาะค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์3ตัวบนเนาะพี่น้องเนาะ905 906 907 908 945 946 947และ948ตรวจจาดฝาดบึ้มได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางธิดาบารมี19ธิดาบารมี19เพิ่นบ่มาโดนแล้วพี่น้องเอาผู้ใดมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเพิ่นมีตัวรูดตัวฟันตัวอัดตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเหนือเมฆนีออนเนาะ ข้างล่าง 70 71 72 08 81 82 90 91 92 เนาะค่ะ ล่างเหนือเมฆเนาะค่ะ ต่อไปอันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเนาะจ้า 06 07 08 18 28 21 91 92 96 และ 98 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนอยุธยาว่าซั่นพี่น้อง คนอยุธยาว่าซั่น ยายไพอ่านแต่สองตัวบนและสองตัวล่างให้เนาะค่ะ สองตัวบน 87 97 87 47 84 เนาะ ข้างล่าง 74 34 38 15 และ 14 เนาะค่ะ ยายไพ 15 เด้อพี่น้อง ตัวแถม เอ้ย 52 ตัวแถมข้างล่างเด้อ ล่างนะคะพี่น้องคะ ล่างกันบนก็แล้วกันนะคะ 2552 เนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง แนวทางเพิ่นบอกว่าบนล่างคนชอบหวยเนาะค่ะเนาะ คนชอบจวดหวยพะนะพี่น้องคะ 59 37 57 39 49 และ 36 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนสามพี่น้องคนเพชรเนาะค่ะ เด่นบนงวดที่แล้ว 2 3 4 มา 4 เนาะจ้ะ งวดนี้ 7 8 9 เด่นบนคนเพชรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้พี่น้องถามหาดีๆ เนาะพี่น้อง 433 พะนะ สองตัว 33 43 และ 42 มักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ 433 พะนะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางพ่อใหญ่วิทย์เนาะ ยายวิทย์ว่าซั่น ยายวิทย์บอกว่า 679 879 79 78 97 และ 87 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของยายวิทย์ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้แนวทางของลุงนิลเนาะ เด่นตัวเดียวของลุงนิลเด่นบนเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเด่น 4 งวดนี้เด่น 0 เนาะค่ะ 0 นี่ยังดีเนาะ ข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมังกรเขียวเนาะ 16 กับ 67 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ สองตัวเนี่ยดังแน่นอนเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อาจารย์ประเสริฐเนาะ เฮาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดประเสริฐน่ะ เพิ่นบอกว่างวดนี้ผมว่ามี 9 ว่าซั่น 49 1 กะ 17 ว่าซั่น เลขออกต่ำเด้องวดนี้ว่าซั่นพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดประเสริฐเนาะค่ะ หรือประเสริฐจันทพันธ์นี่ล่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า